Read Out Loud พอดแคสต์แก้เหงาเราอ่านให้ฟัง กลุ่มดาววัว Taurus กลุ่มดาวจักรราศีแทนเดือนพฤษภาคม กลุ่มดาววัว Taurus ภาษาอังกฤษและภาษาละตินเรียกเหมือนๆกันครับว่าบู เป็นกลุ่มดาวในจักรราศีแทนเดือนพฤษภาคม เรียกว่าราศีพฤษภ อยู่ระหว่างกลุ่มดาวแกะและกลุ่มดาวคนคู่ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ส่องสว่างที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าประมาณ เก้า ดวง เรียงต่อกันเป็นรูปหน้าวัวครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่โดดเด่น เนื่องจากว่ามีดาวฤกษ์สีแดงที่สว่างเด่นที่ชื่อว่าดาวอาดิบาแรน หรือที่ชาวไทยเรียกกันว่าดาวโรฮินีครับ ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งตาวัว ทั้งยังถือเป็นดาวประจำฤดูใบไม้ผลิด้วยนะครับ โดยที่ดวงอาทิตย์นั้นจะปรากฏอยู่ในบริเวณกลุ่มดาววัวจำนวน สามสิบแปด วัน จากวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ตามแผนที่ดาวสากลครับ แต่สำหรับตำราโหราศาสตร์นั้นจะกำหนดให้เป็นวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบหก มิถุนายน สำหรับใครที่หมั่นเช็คดวงอยู่เสมอ ก็จะคุ้นเคยกับช่วงเวลาของตำราโหราศาสตร์แบบนี้ครับ กลุ่มดาววัวนั้นเป็นกลุ่มดาวที่เก่าแก่มากที่สุดกลุ่มหนึ่ง เป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลแล้วนะครับ โดยที่กลุ่มดาววัวนั้นถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกของคนสมัยโบราณครับ ในสมัยอียิปต์โบราณ เราจะเห็นรูปสลักวัวอยู่ในวิหาร และที่ฝังพระศพของฟาโรห์อยู่เสมอ เช่น หลุมฝังพระศพฟาโรห์เซติที่หนึ่งที่เมืองเดนเดราเป็นต้นครับหรือแม้กระทั่งสมบัติชิ้นหนึ่งในสุสานของฟาโรห์ตุตันคาเมน จะเห็นว่ามีเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งตรงกลางนั้นเป็นรูปเทพเจ้าองค์หนึ่ง ส่วนด้านข้างจะเป็นรูปแกะสลักวัวสองตัวอยู่เคียงข้าง ดังนั้นวัวจึงมีความสำคัญมากสำหรับชาวอียิปต์โบราณ เนื่องจากว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าที่มีตัวเป็นคน มีหัวเป็นวัว ชื่อว่าเทพเจ้าเอพิสนั่นเองครับ ส่วนตามตำนานกรีกของวัว Taurus เล่าว่ามหาเทพซุสเกิดหลงรักธิดาของกษัตริย์ไมนอสนามว่ายูโรปา เป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตาและรักฝูงสัตว์เป็นอย่างมาก ซุสจึงออกอุบายจำแลงร่างเป็นวัวกระทิงที่มีขนสีขาวราวกับหิมะ และมีในตาสีแดงราวกับทับทิม เข้าไปปะปนอยู่ในฝูงสัตว์ของพระบิดาของยูโรปาครับ อยู่มาวันหนึ่ง ยูโรปาออกมาเดินเล่นแถวชายหาด และเห็นวัวที่งดงามจึงสนพระทัยมาก และเห็นว่าวัวตัวนั้นเป็นมิตร จึงขึ้นขี่หลังมันทันใดนั้นมันก็กระโจนลงทะเลและพานางวิ่งแล่นไปทั่วทวีป ข้ามน้ำข้ามทะเลจนมาถึงเกาะครีต และในที่สุดซุสก็ได้นางยูโรปาเป็นภรรยา อยู่กินจนมีลูกด้วยกันสามคน พร้อมทั้งแต่งตั้งให้ยูโรปาเป็นราชินีแห่งเกาะครีตด้วยนะครับ ดังนั้นวัว Taurus จึงถูกนำไปวาดเป็นใบหน้าของวัวกระทิงบนท้องฟ้าเพื่อเป็นที่ระลึกจากเหตุการณ์เหล่านี้ ส่วนนิยายกลุ่มดาววัวของชาวโรมันก็มีเรื่องราวคล้ายๆกันครับ มหาเทพซุสก็คือเทพจูปิเตอร์ของชาวโรมัน ซึ่งจูปิเตอร์ก็คือดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ หรือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง และดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพฤหัสบดีก็มีชื่อว่ายูโรปา จากเหตุการณ์ครั้งนี้จึงเป็นต้นกำเนิดของ Taurus หรือกลุ่มดาววัวที่เราเห็นบนฟ้านี่เอง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นวัวที่มีแค่ครึ่งตัวคือส่วนหัวกับขาหน้าเท่านั้นครับ สันนิษฐานว่าอาจจะจินตนาการว่าวัวกำลังลอยคออยู่ในทะเลก็เป็นได้ นอกจากนี้ชื่อยูโรปายังได้รับการตั้งเป็นชื่อทวีปยุโรป และยังเป็นชื่อของดวงจันทร์ของดาวบริวารพฤหัสบดีหนึ่งในสี่ดวงที่กาลิเลโอค้นพบในปี หนึ่งพันหกร้อยสิบ ด้วยครับ และปัจจุบันนักดาราศาสตร์ก็สนใจดวงจันทร์ยูโรปาเพราะว่ามันอาจจะเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตเนื่องจากมีการค้นพบน้ำในปริมาณมหาศาลที่อยู่ในรูปของน้ำแข็งด้วยครับ กลุ่มดาววัวเป็นที่มาของชื่อเดือนพฤษภาคม คำว่าพฤษภาคมนั้นมาจากคำว่าพฤษภแปลว่าวัว และคำว่าอาคม แปลว่าการมาถึง พฤษภาคมจึงมีความหมายว่าดวงอาทิตย์มาถึงกลุ่มดาววัวแล้ว หรือราศีพฤษภนั่นเอง ในบริเวณกลุ่มดาววัวจะมีดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดคือดาวอัลดิบารัน หรือดาวโรฮินี ซึ่งแปลว่าสีแดงครับ อยู่ตรงตาวัวจะเรียกว่าดาวตาวัว มีโชติมาตรประมาณบวก ศูนย์จุดเก้าห้า เป็นดาวยักษ์แดง ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ สี่สิบสี่ เท่า และห่างจากโลกประมาณ หกสิบห้า ปีแสง โดยที่ชื่อดาวอัลดิบารันมาจากภาษาอาหรับแปลว่าผู้ติดตาม ติดตามอะไรก็หมายถึงติดตามดาวลูกไก่นั่นเองครับนอกจากนี้ชื่อของดาวโรฮินียังมีมาจากภาษาสันสกฤตที่มีที่มาจากศาสนาฮินดูว่าพระจันทร์ทรงได้พระธิดาทั้ง ยี่สิบเจ็ด องค์ของพระทักษะเป็นพระชายา แต่พระจันทร์ทรงลำเอียงโปรดแต่โรฮินีองค์เดียว พระชายาอีก ยี่สิบหก องค์จึงไม่พอพระทัย จึงทรงไปฟ้องพระบิดา พระทักษะกริ้วมากจึงทรงสาปให้พระจันทร์เว้าแหว่ง ภายหลังพระศิวะได้ทรงช่วยพระจันทร์ทำให้เกิดเป็นข้างขึ้นข้างแรมทุกเดือน วัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจในกลุ่มดาววัวคือเนบิวลาปูหรือแคลปเนบิวลาหรือ เอ็ม วัน เป็นซากจากการที่ดาวฤกษ์ระเบิด โดยมีโชติมาตรบวก แปดจุดสี่ แน่นอนครับว่าคงไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่าสามารถเห็นได้ด้วยกล้องโทรทัศน์ การระเบิดครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าสิบสี่ หรือเกือบ หนึ่งพัน ปีที่แล้วครับโดยมีหลักฐานจากบันทึกของชาวจีนและอาหรับในสมัยนั้น โดยมีความสว่างมากกว่าดาวศุกร์ถึง หก เท่าในช่วง ยี่สิบสาม วันแรก และมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านานถึง สอง ปีเลยทีเดียวครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยสามสิบเอ็ด จอห์นเบลวิส นักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษเข้ามาศึกษาเนบิวลานี้ และตั้งชื่อว่า Crab Nebula เพราะตอนส่องกล้องเห็นลักษณะคล้ายปู ก่อนที่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ชาลส์เมสซิเออร์จะจัดเข้าในแคตตาล็อกของวัตถุท้องฟ้าในชื่อ เอ็ม วัน วัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจในกลุ่มดาววัวอีกอย่างคือกระจุกดาวลูกไก่ หรือคนไทยมักจะเรียกว่าดาวลูกไก่ หรือกฤติกา ภาษาอังกฤษก็คือ Pleiades หรือ Seven Sister หรือภาษาญี่ปุ่นก็คือ ซูบารุ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อยี่ห้อรถยนต์นี้นะครับ และมีชื่อในบัญชีวัตถุเมสซิเออร์ลำดับที่ สี่สิบห้า หรือว่า เอ็ม สี่สิบห้า นั่นเองครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินนิทานพื้นบ้านไทยที่เล่าว่ามีตายายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในป่า วันหนึ่งมีพระธุดงค์ผ่านมา ตายายอยากจะทำบุญแต่เนื่องจากเป็นคนยากจน มีเพียงแม่ไก่ที่เลี้ยงไว้ จึงตัดสินใจจะฆ่าแม่ไก่ทำเป็นอาหารไปถวายพระ แม่ไก่ได้ยินตากับยายคุยกัน จึงมาสั่งเสียร่ำลาลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว หลังจากนั้นตายายก็จับแม่ไก่ไปฆ่า ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวเห็นดังนั้น จึงกระโดดลงกองไฟตายตามแม่ไก่ไปครับ เทวดาเห็นเข้าจึงให้ลูกไก่นั้นกลายเป็นดาวอยู่บนท้องฟ้า ส่วนนิทานกรีกโบราณไม่ได้มองเห็นเป็นลูกไก่ แต่ว่าเห็นเป็นหญิงสาวเจ็ดคน ได้แก่ไมอา อิเล็กตรา เตเค อัลซาโอนี กาไลโน สเตโลป และมิโรป ลูกสาวของยักษ์แอตลาสกับพิลิโอน ทั้งหมดกำลังวิ่งหนีนายพรานโอไรออน หรือกลุ่มดาวนายพราน พอเห็นว่าจะหนีไม่พ้น จึงขอให้อาร์เทมิสช่วย นางก็เลยเสกให้พี่น้องทั้งเจ็ดเป็นนก และบินหนีขึ้นฟ้า กลายไปเป็นกระจุกดาวพิลิอาดิสในที่สุดครับ กระจุกดาวลูกไก่เป็นกระจุกดาวเปิด หมายความว่าดาวเหล่านั้นไม่ได้กระจุกตัวอยู่ใกล้กันจริงๆ เพียงแต่ว่าอยู่ใกล้กันในมุมมองของเราจากโลกเท่านั้นเอง กระจุกดาวลูกไก่มีโชติมาตรบวก หนึ่งจุดหก โดยสามารถเห็นได้ไม่ยากแม้แต่ในเมืองที่มีแสงไฟรบกวนอย่างกรุงเทพก็ตาม นอกจากนี้ยังพบว่ายังมีการกล่าวถึงดาวลูกไก่ในวรรณคดีไทยนะครับ เช่นในเรื่องของพระอภัยมณีของสุนทรภู่ตอนที่ สิบแปด ระหว่างออกล่องเรือตามหาพระอภัยมณี คืนหนึ่ง นางสุวรรณมาลีชวนสินสมุทรกับอรุณรัศมีออกมาดูดาว ดูโน่นแน่ แม่อรุณรัศมี ตรงมือชี้ดาวเต่า นั่นดาวไถ โน่นดาวธงตรงหน้าอาชาใน ดาวลูกไก่เคียงอยู่เป็นหมู่กัน สำหรับเรื่องราวของเดือนพฤษภาคมที่เกี่ยวข้องในหลายมิติ ทั้งข้อมูลดาราศาสตร์ หรือจะเป็นทางวัฒนธรรมตำนานกลุ่มดาววัว หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับเรื่องราวเหล่านี้ครับ โดยเฉพาะของคนที่เกิดราศีพฤษภอาจจะสนใจดวงราศีของตนเองนั้นก็ไม่ผิดอะไรครับ สำหรับตอนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จาก เอ็น เอส เอ็ม Science Magazine สื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน